ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพาขี่รถชมที่ดินนะครับที่ต้องการจะขาย นะครับเป็นที่นานะครับลักษณะนี้เลยนะครับ เข้าจากถนนสุวรรณสอนเส้นสามสามนะครับ เพียงแค่สองร้อยเมตรเท่านั้น เดี๋ยวบัตรแจ้งราคาไว้ก่อนนะครับราคาขายไร่ละ หกแสนห้าหมื่นบาทนะครับอันนี้เป็น ที่ดินมรดกของ อาเจ๊กนะครับ จำนวนสามสิบเอ็ดไร่นะครับสามสิบเอ็ดไร่ ขายไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับติดถนนล้อมรอบ ด้านนี้นะครับ ก็เป็นถนนล้อมรอบเช่นกันนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถตั้งแต่ติดโครงการ จัดสรรนะครับเป็นหมู่บ้านจัดสรรตรงนี้นะครับก็คือ ที่บิ่งนี้เลยนะครับ นะครับ สังเกตดูนะครับด้านซ้ายมือตลอดนะครับที่บัตรวิ่งรถไปเนี่ยนะครับอยู่ซ้ายมือ ตลอดเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเดินไม่รอบนะครับอันนี้ เนื้อที่สามสิบเอ็ดไร่กว่าๆนะครับสามสิบเอ็ดไร่ เศษตารางวาไม่ได้นับนะครับว่ามันกี่ตารางวานะครับแต่รู้ เนื้อที่สามสิบเอ็ดไร่นะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับ ถนนล้อมรอบนะครับ ถนนล้อมรอบเลยทีเดียวนะครับราคาขายไร่ละหกแสนห้าหมื่นบาท นี่นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นที่นา แล้วก็เป็นผสมโคกนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ หลักเขตนะครับหลักเขต อ่า เดี๋ยวบัตรจะให้ชมหลักเขตนะครับ สามสิบเอ็ดไร่นะครับไร่ละหกแสนห้าหมื่นบาท ถนนล้อมรอบนะครับที่ดินแปลงนี้หลักเขตที่ต้องการจะขายนะครับเนี่ยนะครับที่ทำเป็น แนวรั้วหนามตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับตัดตรงไป ตรงเลยนะครับตัดตรงไปแล้วก็ ด้านนี้ก็ติดถนน นี่นะครับติดถนน เส้นนี้เลย ที่ดินตั้งอยู่บ้านแก้งนะครับ ตั้งอยู่บ้านแก้ง ตำบลสาราลำดวน อำเภอสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ อันนี้ นะครับ อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นที่โคกไม่ได้ทำอะไรนะครับตอนเนี้ย นี่นะครับเป็นที่โคกลักษณะนี้เลยนะครับ ถนนคอนกรีตเนี่ยนะครับล้อมรอบที่เลยทีเดียว นะครับเหมาะสำหรับที่จะทำเป็น โครงการบ้านจัดสรร นะครับ บ้านพักตากอากาศนะครับ ท่านใดที่ทุนทรัพย์พอนะครับก็ลองมาชมได้นะครับหรือจะชวนเพื่อน ชวนพี่ชวนน้องมา ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับพอดีบัตรได้แวะมาทางเนี้ยนะครับก็เลย ทาง เฮียนะครับแกก็เลยให้มารีวิวช่วยอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับด้านขวามือตรงนี้เป็นทางรถไฟนะครับ ที่ดินเราติดกับทางรถไฟเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับอันนี้ทางรถไฟนะครับ นี่นะครับทางรถไฟนะครับ สามสิบเอ็ดไร่นะครับสามสิบเอ็ดไร่ ด้านนี้ก็ติดถนน นะครับเป็นถนนคอนกรีตกันไว้กว้างเลยทีเดียวนะครับถนนตรงนี้ออกไป ไปหาถนนสุวรรณศรนะครับเพียงแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นนะครับจาก จากตรงนี้ออกไปนะครับ นี่นะครับคือด้าน เนี่ยนะครับที่ที่ต้องการจะขายนะครับ แปลงนี้เลยนะครับ นี่นะครับอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ เป็นที่นากับโคกนะครับนาโคก แล้วก็เป็นที่สวนมันด้วยนะครับ อันนี้เลย ยูคาเนี่ยนะครับก็ เอ่อเฮียเขาก็คงจะยกให้ไปด้วยนะครับยูคาที่ที่อยู่ริม ถนนเนี่ยนะครับริมถนนริมทางเนี่ยนะครับ เนื้อที่สามสิบเอ็ดไร่นะครับรูปแปลงค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมเลยนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ โทรศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆ มาชมพื้นที่จริงนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ นะครับเข้ามาชมพื้นที่จริงก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับบัตรพาขี่รถรอบดูนะครับ พอดีวันนี้ได้แวะมา อ่า ศาลาลำดวนนะครับ ก็พอดีมาคุยกับทางเฮียแกนะครับเฮียแกก็เลย ให้มาช่วยรีวิวอีกสักรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็ยาวไป นี่นะครับ สวนมันนี่ก็ใช่นะครับ สวนมันนี่ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะครับยาวไป นู่นเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาขี่รถออกไปนะครับแล้วก็ อ่าออกไป เนี่ยนะครับยังอยู่ในที่นะครับที่ต้องการจะขาย นะครับก็ยังอยู่ในที่ของเรานะครับ เป็นสวนมันลักษณะนี้เลยแล้วก็ติดถนน ถนนเนี่ยล้อรอบแทบจะรอบที่เลยนะครับเนี่ยถนนอ่า แทบจะรอบที่เลยนะครับด้านนี้เป็นโคกสวนมันนะครับ เป็นโคกสวนมันลักษณะนี้ นะครับ นี่นะครับด้านหน้านี่ก็ยังยังใช่ที่ดินที่ต้องการจะขาย นะครับ นี่เลยนะครับ ประเขตนะครับตั้งแต่ นู่นนะครับตั้งแต่ที่บัตรขึ้นรถมาเนี่ยนะครับสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยมาถึงนี่เลยนะครับ นี่นะครับ มาถึงแนวขอบ นี่นะครับอันนี้ขายวัสดุก่อสร้างนะครับอันนี้ขายวัสดุก่อสร้าง นะครับที่ดินเราเข้าจากถนนสุวรรณสอน อันนี้เป็นร้านขาย วัสดุก่อสร้างนะครับพวกหินทรายปูนนะครับอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วเราก็ออกไปถนนสุวรรณสอนที่มองเห็นทางหน้าเนี้ยนะครับประมาณสัก อ่าสองร้อยเมตรนะครับจากมุมแปลงของเรานะครับ นะครับ ทางเฮียแกตั้งขายนะครับอ่าไร่ละ หกแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ราคานี้ก็ลองมาชม พื้นที่จริงแล้วก็คุยกับเฮียโดยตรงนะครับสนใจรายละเอียด โทรเข้ามานะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ รายละเอียดนะครับบัตรจะส่งให้ทางไลน์นะครับ สนใจชมรูปโฉนดก็โทรมานะครับ ที่เบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับหรือโทรมาอีกเบอร์หนึ่งนะครับอ่าศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สอง หก แปด นะครับ วันนี้บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆคุณคุณทุกท่านนะครับมีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้มีแต่ความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกท่านนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับก็ทักเข้ามานะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับบัตรก็ยินดีจะให้คำแนะนำนะครับ คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ถ้าไปด้านนี้ก็จะไปที่กบินทร์บุรีปราจีนบุรีนครนายกแล้วครับแล้วก็ไปที่ฉะเชิงเทรา แปดริ้วไปนครราชสีมาได้หมดเลยนะครับถ้าไปเนี่ยออกไป ประมาณสักยี่สิบโลก็จะเป็นสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ ถ้าไปด้านนี้ นะครับถ้าไปด้านนี้ก็จะไปที่สระแก้วอรัญนะครับวัฒนานะครับ แล้วก็ออกไปจันทร์ไปตราดไปได้หมดเลยนะครับบุรีรัมย์ศรีสุรินทร์ศรีสะเกษ นะครับ ไปได้หมดเลยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขอ จบ ที่แปลงสามสิบเอ็ดไร่นะครับที่เฮียก็ฝากมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อยู่หลังปั๊มน้ำมันปตทนี่นะครับตรงนี้ ด้านหน้าเป็นปั๊มอะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วเข้าออกได้สองทางนะครับที่ดินแปลงเนี้ย นะครับแล้วก็ ติดทางรถไฟด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบ พระคุณมากครับ